ลุ้นเข้าขายไทยอีกหนึ่งรุ่น SUV ขุมพลังไฟฟ้าสุดไฮเทค วิ่งได้ไกล 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ระบบช่วยขับขี่ที่ฉลาดพอๆกันกับ Tesla แบตเตอรี่ 800 โวลต์ที่ชาร์จได้เร็วในราวๆ 20 นาที ที่สำคัญพบรถคันจริงวิ่งทดสอบในประเทศไทยแล้ว รายละเอียดความน่าสนใจของ EV รุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้าง ติดตามกันต่อได้ในคลิปนี้ครับ หนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นข่าวการพูดถึงในตอนนี้ คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกนำมาวิ่งทดสอบในประเทศไทยของเรา พร้อมกับป้ายทะเบียน QC ซึ่งสร้างความน่าสนใจและความอยากรู้อยากเห็นให้หลายคนเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าเตรียมเข้าไทยอีกหนึ่งรุ่นแล้วหรอ และคันนี้คือรุ่นอะไร แม้ว่าจะมีการปิดบังโลโก้ แต่โดยรวมของตัวรถก็ทำให้สื่อด้านยานยนต์สืบได้ไม่ยากครับ ว่านี่คือ Luxeed R7 หนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมจากทางไฮมาซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างหัวเว่ยและก็ค่ายยานยนต์ต่างๆ ซึ่งแบรนด์ Luxeed นั้นเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Chery Automobile แล้วก็หัวเว่ยนั่นเอง วันนี้ผมจึงจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้กันหน่อย ก่อนที่ตัวรถคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เตรียมจะเปิดตัวทำตลาดในบ้านเรา ทั้งในเรื่องสเปคขุมพลัง ระยะทางการวิ่ง และก็เทคโนโลยีความอัจฉริยะของรถนั้น น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน และก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้ ถ้าหากชื่นชอบข่าวสารสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Car Raver ด้วยนะครับ สำหรับ Luxeed R7 นั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม SUV ขนาดกลางครับ ถูกพัฒนาขึ้นมาและส่งลุยตลาดหลังจากที่ Tesla Model Y ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน ถูกเปิดตัวครั้งแรกในช่วงเดือนกันยายนปี 2024 ก่อนจะถูกพัฒนาต่อยอดต่อเนื่องจนถึงรุ่นปัจจุบันที่มีความยอดเยี่ยมด้านการออกแบบที่เราจะพูดถึงในประเด็นถัดไป สำหรับจุดเด่นของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้จะเป็นรถที่ชูจุดเด่นที่เป็น Tech Experience โดยจะมอบประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับเจ้าของรถนั่นเอง ซึ่งในด้านประสิทธิภาพการขับขี่นั้น เพื่อเป็นรถสมรรถนะสูง แพลตฟอร์มของรถจึงเป็นแบบ 800 โวลต์ทุกรุ่นย่อย ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง พ่วงด้วยแบตเตอรี่ 82 กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกลราว 660 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และมากกว่า 800 กิโลเมตรสำหรับรุ่นแบตเตอรี่ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วก็มีรุ่นสมรรถนะสูงที่ถูกเรียกว่ารุ่น Ultra ครับ มาพร้อมกับมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ที่ช่วยให้รถสามารถทะยานความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน 3.9 วินาที แล้วก็แบตเตอรี่ความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกลมากกว่า 730 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC ของประเทศจีน และก็ด้วยการเป็นแพลตฟอร์มแบต 800 โวลต์ จึงช่วยให้รถสามารถชาร์จไฟได้รวดเร็ว ซึ่งด้วยการชาร์จไฟเพียง 5 นาที ก็จะช่วยให้รถสามารถเดินทางได้ไกลประมาณ 200 กิโลเมตร และด้วยการชาร์จไฟ 15 นาที รถจะวิ่งได้ต่ออีก 400 กิโลเมตรครับ นอกจากนั้นทางค่ายก็ยังมีรุ่นที่เป็น EREV ครับ หรือว่า Extended Range Electric Vehicle ที่จะให้ระยะเดินทางได้ไกลมากกว่า 1,600 กิโลเมตร ด้วยการเติมพลังงานเพียงครั้งเดียว ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์ช่องว่างสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เน้นการเดินทางไกล และเป็นกังวลในเรื่องของสถานีชาร์จ แต่อย่างไรก็ตามครับในรุ่นย่อยที่เป็น EREV นั้นจะได้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่เป็น 400 โวลต์ และก็หนึ่งในเทคโนโลยีที่ช่วยให้การขับขี่ของ Luxeed R7 ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือช่วงล่างแบบ Touring Chassis โดยระบบนั้นจะมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนแบบถุงลม และก็โช้คอัพไฟฟ้า CDC ที่ช่วยปรับความนุ่มนวลตามสภาพถนนได้แบบ Real Time ทำให้รถคันนี้นุ่มนวลเมื่อวิ่งบนทางขรุขระ แล้วก็ยึดเกาะได้ดีเยี่ยมในย่านความเร็วสูง ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้รถพร้อมจะลุยในทุกสภาพถนนนั่นเองครับ และแน่นอนครับเมื่อเป็นการร่วมมือกันกับหัวเว่ยเทคโนโลยีการขับขี่ก็ย่อมไม่ธรรมดาแน่นอนครับ สำหรับ Luxeed R7 นั้นจะมาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะหัวเว่ย ADS 4.0 หรือว่าหัวเว่ยเฉียนคุน Intelligent Driving เวอร์ชัน4 นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์และจุดเด่นของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับ โดยระบบช่วยเหลือการขับขี่ดังกล่าวจะคล้ายกันกับ Full Self Driving ของ Tesla ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่ได้เทียบเท่า แต่ก็สามารถพารถจากที่หนึ่งไปยังจุดหมายปลายทางได้ โดยสามารถผ่านถนนที่มีการจราจรคับคั่ง วงเวียนที่วุ่นวาย หรือว่ามีสิ่งกีดขวางบนถนนได้ ทั้งหมดนั้นก็เป็นผลมาจากซอฟต์แวร์ AI ที่สามารถวิเคราะห์และก็จำแนกวัตถุต่างๆ รอบตัวรถได้อย่างแม่นยำ ซึ่งระบบดังกล่าวนั้นก็ทำงานกับ LiDAR 192 เส้น ซึ่ง LiDAR ดังกล่าวนั้นครับเป็น LiDAR ที่มีความละเอียดสูงสุดในรถยนต์ที่ถูกผลิตขายจริงในยุคปัจจุบัน ช่วยให้ตัวรถสามารถสแกนวัตถุได้ไกลถึง 250 เมตร แม่นยำในระดับเซนติเมตรครับ ด้วยระบบดังกล่าวครับ เรียกได้ง่ายๆว่ารถเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ก่อนที่ตาเราจะมองเห็นได้ด้วยซ้ำ แม้ว่าจะอยู่ในสภาวะที่ถนนมืดสนิท สภาพย้อนแสงหรือว่าฝนตกหนักเองก็ตามครับ ซึ่งถ้าหากเราอ้างอิงการทดสอบระบบขับขี่อัตโนมัติครั้งใหญ่ที่สุดของจีน เมื่อช่วงกลางปี 2025 ที่ผ่านมา โดยการจับเอารถยนต์ทั้งหมด 36 รุ่น มาทดสอบในเงื่อนไขต่างๆ ทั้งการขับขี่บนทางหลวง และก็การขับขี่ในเมือง ในเคสของ Luxeed R7 นั้น ด้านการทดสอบการขับขี่บนทางหลวง แน่นอนว่าแชมป์ตกเป็นของ Tesla ครับที่ทำงานได้ดีเยี่ยมแทบจะทุกสถานการณ์ ขณะที่ Luxeed R7 ทำคะแนนได้อยู่ในอันดับที่ 6 จากรถทั้งหมด 36 รุ่นครับ โดยสามารถผ่านได้ 3 จาก 6 สถานการณ์ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ XPeng G6 ครับ และก็ AITO M9 ส่วนในการขับขี่ในเมืองนั้น Luxeed R7 ทำคะแนนได้ดีเยี่ยมครับ ทำคะแนนได้อันดับ 2 รองจาก Tesla Model X เท่านั้น สามารถผ่านการทดสอบได้ 7 ใน 9 สถานการณ์ที่ถูกจำลองขึ้น ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติของ Luxeed R7 นั้น จะทำงานได้ดีเยี่ยมในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เช่นการใช้งานในเมืองที่วุ่นวาย ที่ถือว่าเป็นการทดสอบที่หินและท้าทายอย่างมากครับ ซึ่งจากผลการทดสอบนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าหัวเว่ย ADAS นั้น คือคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดของ Tesla Full Self Driving ในยุคปัจจุบันครับ โดยความแม่นยำของระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติของ Luxeed R7 นั้นเป็นผลมาจากเซ็นเซอร์ LiDAR แบบ 192 เส้นที่ถูกติดตั้งสำหรับตรวจจับด้านหน้า แล้วก็มีเซ็นเซอร์ LiDAR ความละเอียดสูงติดตั้งทางด้านหลัง เรดาร์คลื่นสั้นมิลลิเมตรเวฟ 6 ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัวรอบคัน แล้วก็มีกล้องมองภาพความละเอียดสูงรอบคันอีก 11 ตัวครับ เรียกง่ายว่านี่คือหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกจัดเต็มทั้งด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยครับ ส่วนในด้านเทคโนโลยีการออกแบบของตัวรถนั้น เมื่อช่วงเดือนมกราคม 2026 ที่ผ่านมา Luxeed R7 ได้บันทึกสถิติการขึ้นแท่นเป็นรถยนต์ไฟฟ้า SUV ที่มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศที่ต่ำที่สุดในโลกครับ ซึ่งทำตัวเลขออกมาเพียง 0.217 CD เท่านั้น โดยตัวเลขดังกล่าวนั้นมาจากการปรับปรุงในจุดต่างๆรอบตัวรถ ให้เป็นไปตามหลักอากาศพลศาสตร์นั่นเอง ด้วยความลู่ลมขั้นสุดนั้นจะส่งผลโดยตรงต่อการกินพลังงานของรถ ซึ่งจะช่วยให้รถสามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้น ความนิ่งของรถขณะขับขี่มีมากขึ้น รวมไปถึงเสียงที่จะเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของรถนั้นก็จะลดน้อยลงไปด้วยครับ สำหรับจุดเด่นภายนอกของรถนั้น ใต้ฝากระโปรงหน้าจะมีพื้นที่เก็บของที่สามารถจุสัมภาระได้ 52 ลิตรครับ ซึ่งการเปิดนั้นก็ทำได้ง่ายและก็เท่มากๆ ด้วยการเคาะเพียง 2 ครั้งตำแหน่งฝากระโปรงหน้า ตัวฝากระโปรงหน้านั้นก็จะปลดล็อกให้คุณทันที แต่หากต้องการเก็บของเพิ่มเติม ด้านท้ายของรถก็สามารถจุสัมภาระได้อีก 837 ลิตร โดยที่ไม่ต้องพับเบาะแถวที่ 2 ลง ส่วนในเรื่องความสะดวกสบายและก็เทคโนโลยีความบันเทิงภายในห้องโดยสาร ภายในของ Luxeed R7 ถูกเน้นการออกแบบที่หรูหราและก็ทันสมัยครับ เบาะนั่งคู่หน้าของรถจะเป็นแบบ Zero Gravity หุ้มด้วยหนังนัปป้า ปรับไฟฟ้าได้ 16 ทิศทาง มีระบบเป่าลมระบายอากาศมาให้ มีฮีเตอร์ และก็มีระบบนวดมาให้ด้วย ส่วนเบาะนั่งแถวที่ 2 จะสามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้าสูงสุด 37 องศา เพื่อให้ผู้โดยสารแถวที่ 2 สามารถโดยสารได้อย่างสะดวกสบายที่สุด ตำแหน่งคอนโซลกลางของรถก็จะเป็นตู้เย็นขนาด 8.2 ลิตรครับ สามารถปรับให้เป็นได้ทั้งตู้เย็นและก็ตู้เก็บความร้อน ส่วนระบบ Infotainment และก็ความบันเทิง รถจะถูกติดตั้งหน้าจอกลางขนาด 16 นิ้วมาให้ รันด้วยระบบปฏิบัติการ Harmony OS 4.0 ที่ไม่ใช่แค่การใช้งานเฉพาะสั่งงานตัวรถนะครับ แต่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้แบบไร้รอยต่อ และก็ระบบเสียงคุณภาพสูงที่รองรับระบบเสียงรอบทิศทาง 7.1.4 จากลำโพงรอบห้องโดยสารทั้งหมด 21 ตัวครับ โดยสรุปแล้วจากข้อมูลทุกอย่างที่เราได้พูดมาแสดงให้เห็นว่า Luxeed R7 เป็นรถที่เน้นขาย Tech Experience ซึ่งจะเหมาะสมกับใครก็ตามที่กำลังมองหารถยนต์ EV ที่ฉลาดลูกเล่นเยอะ ซึ่งรุ่นนี้ผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์แน่นอนสำหรับสาย Tech ส่วนในเรื่องของการทำตลาดนั้นในประเทศจีน Luxeed R7 มีการทำตลาดหลากหลายทางเลือกครับ เริ่มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เป็นแบบไฟฟ้าล้วนวิ่งได้ไกล 667 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง จะมีราคาอยู่ที่ 249,800 หยวน ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านบาท หรือว่าอย่างรุ่นที่เป็นรุ่นที่วิ่งได้ไกลที่สุด 802 กิโลเมตร ราคาจะอยู่ที่ 269,800 หยวน หรือว่าประมาณ 1.2 ล้านบาท ส่วนในรุ่นขยายระยะทางอย่าง EREV จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 249,800 หยวน หรือว่าประมาณ 1.1 ล้านบาท เท่ากันกับในรุ่นเริ่มต้นของรุ่น EV 100% ครับ ส่วนตลาดบ้านเรานั้นก็ต้องมาติดตามกันต่อครับ ว่าหลังจากที่มีรถเข้ามาวิ่งทดสอบแล้ว จะมีการเปิดตัวทำตลาดในช่วงไหน แล้วก็ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ที่สำคัญผู้นำเข้าจะเป็นเชอรี่ประเทศไทยหรือไม่ หากมีข้อมูลอัปเดตในส่วนนี้เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้งครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ Luxeed R7 จากที่ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นของตัวรถไปแล้ว น่าสนใจหรือไม่ ทั้งระยะทางการวิ่งเทคโนโลยีของรถที่ให้มา แล้วก็คิดว่าราคาน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะน่าสนใจ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และถ้าหากชื่นชอบคลิปข่าวสารสไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ Car Raver ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ